นะครับเพราะฉะนั้น ครั้งต่อไป นะครับ
แล้วเนี่ยตั้งใจปกติต่อทุกรุ่นเนี่ย ก็จะมาร่วมในช่วงของแคมป์ไฟ ผมเองก็ เข้ามาเป็นประธานชมรมช่วยเหลือชาวบ้านจังหวัดชลบุรีเนี่ยมา ก่อแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงก็สตรีนะครับจะเป็นรองประธาน
เอามือลงพับเพียบ กราบ เงยหน้า ชันเข่า รับผ้า
ไป ให้มันรู้ไป เหมือนกับ มัน ผิด สิ้น ขอให้พี่น้องเสือ ได้อโหสิกรรมใน